ในอดีตนะคะ วิถีชีวิตของคนไทย งานเทศกาลรื่นเริง หรือสถานที่ที่ทำให้หนุ่มสาวได้พบปะพูดคุยกัน อย่างถูกต้องก็คืองานวัดค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะจะจัดขึ้นในเทศกาลต่างๆ ถ้าย้อนเวลากลับไปสักประมาณราวๆ 20 ปีที่แล้ว เชื่อว่าไม่มีใครไม่เคยรู้จักงานวัดค่ะ งานวัดในสมัยนั้นเรียกได้ว่าเป็นสยามพารากอนหรือดรีมเวิลด์เลยกัน ด้วยกันเลยค่ะ เพราะมีขนมนมเนยอาหารหลากหลายชนิด ของเล่นของใช้และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจค่ะ เช่น สาวน้อยตกน้ำ ยิงปืนลูกยาง ชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน รถไต่ถัง เมียงู ถ้ำผีสิง ที่เรียกได้ว่าสวรรค์น้อยๆของเด็กหลายๆคนเลยค่ะ ในงานวัดนะคะ คือเทศกาลที่ทำบุญอย่างหนึ่ง ซึ่งมักจัดในช่วงหน้าหนาว หลังฤดูการเก็บเกี่ยวของชาวนา ที่วัดซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชน จะจัดงานบุญหรือให้ชาวบ้านมาร่วมกันทำนุบำรุงวัด และเป็นการพักผ่อนหลังทำงานจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร รูปแบบการจัดจึงเป็นการรื่นเริงบันเทิงใจ ซึ่งมีกิจกรรมการละเล่นมากมาย ซึ่งพัฒนามาจากยุคตามสมัย ซึ่งเป็นการเล่าตำนานรักมากมาย เกิดขึ้นในวัด ซึ่งสมหวังและไม่สมหวัง เช่นเรื่องราวของขวัญเลียม ซึ่งมาจากยุคนี้มีตำนานรักผ่านห้องแชทค่ะ สอยสอยพี่น้องฟังสอย มือนี้ศรีสุรานารีมีงานวัดสวัสดีจ้า ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวงานวัด มารวมกอเจดีย์ทรายน้ำกัน มือนี้สิริพอกับสุ่มรำวง ขอเรียนเชิญหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่มารำวงมามวนน้ำกัน แล้วพวกกสิมีสุ่มสอยดาวให้ทุกคนได้เสียงโศกแล้วก็มีการเพลิดเพลินกับสิ่งซ่าสวรรค์อันหลากหลาย สุ่มป่าโปงของรางวัลอันมากมี บ้านผีสิง
ป้าคือเป็นตาย่านให้
หากผู้ใดได้ต้องการฝากประชาสัมพันธ์อีหยังก็ฝากมาในหนางานวัด มาจุ่มมาซุ่มมามุ่งอยี่น้ำกันอยู่สุรานารีนะจ๊ะ